เนี่ยสวัสดีครับวันนี้ก็จะมา ขยายพันธุ์ผักกันจองนะครับ พอดีผมเตรียมเตรียมถังไว้แล้ว ผมจะขยายแค่ต้นเดียวนะครับต้นนี้รากมันยังไม่ลงนะ มันจะมีสามยอดไหมเนี่ยสามยอด ตัวนี้เพิ่งบานเมื่อวานเนี่ยดอกเนี่ยเพิ่งบานออกเมื่อวานนะครับแต่สามดอกสามยอดนี้บานหมดแล้วแก่แล้ว นี่เม็ดมันใช่ไหมนี่ เม็ดมันมันก็จะหลุดออกเองมันนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปอันนั้นได้เลยปล่อยมันแตกมันก็แตกออก เดี๋ยวผมจะเอายอดนี้นะไหม รากลงดินแล้วเนี่ย ดูดิเนี่ย รากมาเสียบตรงดินเลยไหมโอ้รากยาวเลยนะครับ แล้วผมจะตัดเลยนะครับตัดตรงนี้ อืมเหนียวด้วยครับอืม นี่ โอ้ไข่ไข่เขียดไข่กบ นี่ครับได้มาอย่างนี้ แล้วเราก็มาลงนี้เลยครับอืม ผมเตรียมไว้แล้ว เตรียมถังอันนี้ไว้แล้วใส่น้ำนิดนึงประมาณ สัก นี่ประมาณนี้ครับ ครึ่งข้อนิ้ว เราก็จะเสียบนี่ลงเลยนะครับ ลงกลางกลางนี่เลย ใส่น้ำไว้เมื่อคืนนั่นแหละ ข้างล่างเป็นดินนะครับ เดี๋ยวไปงี้นะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเองนะว่าเขามีรากแล้วเนี่ย อันนี้ขู่นี้แค่ใส่แค่ต้นเดียวนะครับไม่ต้องใส่เยอะ อันนั้นก็จะใส่สองสามคู่แล้วแต่ แล้วมันก็จะแตกขยายขึ้นเอง ใส่คู่เดียวแล้วก็ที่เหลือเม็ดเนี่ย เม็ดเขา นี่เม็ดแก่แล้วนะเห็นไหม นี่ข้างในมีเม็ดแก่ๆแล้ว เราก็จะมานี่ขี้ใส่อย่างนี้เลย ก็เก็บเอาเม็ดแก่ที่เขาแตกที่ยังไม่ ยังไม่ลงพื้นเนี่ยเห็นไหม ในกระถางนี่เม็ดมันเยอะแล้ว อยู่ข้างล่าง เอามาแล้วก็นี่ มาบี้อย่างนี้เห็นไหมนี่เม็ดเล็กๆครับเนี่ย นี่เม็ดเขาที่แก่แล้วนะ บี้บี้อย่างนี้แล้วก็ปล่อยไว้ เดี๋ยวมันเขาจม อยู่นี่ก็มีนี่ นี่ครับข้างๆไหม เม็ดเต็มเลยนี่ ใช่ทั้งหมดเลยแล้วก็มา บี้ขยี้อย่างนี้ อืมประมาณนี้ เล็กเล็ก เขาก็จะเกิดขึ้นเอง ถ้าเกิดก็ดีนะครับไม่เกิดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาแค่ ต้นพันธุ์นี่ก็เขาเขาขยายขึ้นมาอีก อืม พอครับ